เมื่อวานนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการนะคะพร้อมด้วย5เสือแรงงานบึงการก็ได้ร่วมอาลัยแก่แรงงานที่เสียชีวิตในอิสราเอลนะคะพร้อมทั้งร่วมให้กําลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะบ้านตาลเดี่ยวตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนายจุงพศวรรณชัตสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬร,รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นประธานในพิธีชาปนากิจนายกรายสอนทุมโยมาแรงงานชาวบึงกาฬค่ะที่เสียชีวิตในอิสราเอลจากเหตุความไม่สงบพร้อมทางให้กําลังใจนะคะกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้แก่5เสือแรงงาน ได้แก่สำนักงานแรงงานจังหวัดบึงการนะคะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงการสำนักงานประกันสังคมจังหวัดบึงการและสำนักงานจัดหางานจังหวัดบึงการนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงการ นอกจากนี้ก็ยังมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงการหัวหน้าส่วนราชการผู้นําท้องที่ผู้นําท้องถิ่นร่วมแสดงความอาลัายนะคะแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือรวมทั้งเป็นกําลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะท่ามกลางบรรยากาศอันโศก,กเศร้าของพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตค่ะ ด้านของนายสมศักดิ์เพ่งธรรมนะคะแรงงานจังหวัดบึงการก็กล่าวว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานสําหรับสิทธิประโยชน์และการช่วยเหลือแรงงานนะคะในส่วนที่ 1. กโรงการจัดหางานจะดูแลในส่วนของเงินที่จะได้จากเงินกองทุนคนหางานไปทํางานต่างประเทศซึ่งในกรณีการเสียชีวิตนะคะจะได้รับเงิน4ี่0 0บาทและค่าจัดการศพ4ี่0,000ื่นบาทในส่วนที่2จะเป็นเงินจากอิสราเอลค่ะในส่วนนี้นะคะคือเงินที่มีการค้างจ่าย กันอยู่ในประเทศอิสราเอลนะคะโดยทางสำนักงานแรงงานจังหวัดบึงการก็จะทำการติดตามให้นะคะแล้วก็เงินปิซูอิมนะคะคือเงินชดเชยจากนายจ้างที่อิสราเอลนะคะในส่วนที่3ก็คือเงินประกันค่าศึกสงครามค่ะในส่วนนี้ก็กําลังมีการรวบรวมเอกสารนะคะโดยเอกสารจะค่อนข้างซับซ้อนค่ะสำนักงานแรงงานก็จะช่วยในการกรอกข้อมูลนะคะรวบรวมเอกสารต่อให้สถานทูตอิสราเอล ซึ่งก็ได้มีการรวบรวมอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็จะติดตามเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับครอบครัวต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการพร้อมด้วย5เสือแรงงานบึงการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ร่วมให้กําลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยก็ถือว่าเป็นความสูญเสียอย่างมากนะคะของครอบครัวเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็เป็นกําลังหลักในการดูแลครอบครัว โดยในด้านจิตใจนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงการและโรงพยาบาลเซกาก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อดูแลด้านสภาพจิตใจของครอบครัวแล้วค่ะซึ่งก็จะมีการดูแลต่อไปในระยะยาวด้วยนะคะสำหรับสถานการณ์แรงงานชาวบึงการที่ไปทำงานที่อิสราเอลในขณะนี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะ489คนก็ได้มีการเดินทางกลับมาแล้วนะคะ129คนค่ะ มีผู้ที่ประสงค์อยู่ต่อนะคะ309คนต้องการเดินทางกลับนะคะ31คนแล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่19คนนะคะแล้วก็คนที่เสียชีวิต1คนก็คือคุณไกรสอนทุมโยมานะคะ ซึ่งแรงงานที่สมัครใจอยู่ต่อน,นั้นนายจ้างที่ได้พาไปทำงานนะคะก็ให้อยู่ในส่วนที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีการเพิ่มค่าแรงให้โดยจากเดิมเนี่ยได้ประมาณ40,000ื่นถึง50,000บาทต่อเดือนก็มีการปรับเพิ่มให้เป็น60,000ถึง80,000บาทต่อเดือนค่ะ และจากการได้พูดคุยกับครอบครัวของแรงงานในพื้นที่นะคะก็บอกว่าเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะว่ายังมีหนี้สินนะคะแล้วก็หากกลับมาในไทยแล้วค่อยกลับไปทํางานต่อใหม่ก็อาจจะมีค่าเดินทางนะคะค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินต่างๆก็ทำให้แรงงานจำนวนมากเลือกที่จะทำงานอยู่ต่อที่อิสราเอลค่ะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวยังไงไปฟังเสียงของแรงงานจังหวัดบึงการสักหน่อยครับ ในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับก็มีส่วนที่อยู่ในประเทศไทยเราก็คือจากกรมการจัดหาง,งานนะครับก็คือเงินเยียวยาที่เขาจะได้จากเงินกองทุนคนหาง,งานไปทํางานต่างประเทศนะครับในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นส่วนจากฝั่งทาง อิสราเอลนะครับซึ่งในส่วนของสำนักง,งานแรงงานนะครับก็จะมีเงินที่เขาจะได้รับก็คือเงินที่เขามีการค้างจ่ายกันอยู่ในประเทศอ,อิสาราเอลนั้นเราก็จะติดตามให้แล้วก็เงินปิซูอิมนะครับเงินที่ฝั่งอิสาราเอลและส่วนที่3ก็คือเงินการประกรันการประกันการค่าศึกนะครับที่ที่เขาจะได้รับนะครับซึ่ง ในส่วนนี้เรากําลังรวบรวมเอกสารซึ่งเอกสารจะค่อนข้างซับซ้อนเราก็ในส่วนสนํงงานักงานรายงานของเราเนี่ยก็จะช่วยในการกรอกข้อมูลแลกะก็รวบรวมเอกสารเพื่อจะส่งต่อให้ทางสถานทูตอิสราเอลแล้วก็จะติดตามเงินสิทธิประโยชน์ต่างๆให้ครับผม ครับผมนี่ก็คือเป็นเสียงของท่านรายงานจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ได้มีการลงพื้นที่นะครับไปให้กําลังใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียเมื่อวานนี้นะครับที่เซกานะครับส่วนผู้ที่ยังอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยเนาะแล้วก็ขอให้สถานการณ์ต่างๆในคลี่คลายโดยเร็วนะครับที่อิสราเอลนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อนะครับที่กิจกรรมที่ใกล้จะเข้ามาแล้วในเดือนนี้ในช่วงปลายเดือนนะครับ27นี้ นะครับก็จะเป็นวันลอยกระทงนะครับทางอบจบึงการนะครับจึงมีการประกาศรับสมัครหนูน้อยนกพิาดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่24พฤศจิกายนนี้นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงการนะครับมีการออกประกาศมานะครับรับสมัครผู้ที่จะเข้าประกวดหนูน้อยนกพิาดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่24พฤศจิกายนนี้รับสมัครตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง16นาฬิกา30นาที โดยผู้เข้าประกวดต้องเข้ารับการประถมนิเทศในวันอาทิตย์ที่26พฤศจิกายนที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงการและการประกวดนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่27ก็คือวันลอยกระทงนี้นะครับเวลา19นาฬกาณเวทีกลางถนนข้ามาริมโของอำเภอเมืองบึงการจังหวัดบึงการครับสำหรับผู้ที่จะสมัครนะครับ คุณสมบัติก็เป็นเด็กหญิงนะครับอายุระหว่าง7จ็ถึงสิปีนะครับและต้องได้รับอนุญ,ญาตจากผู้ปกครองหรือว่าสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรน,นะครับสามารถสมัครได้ที่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโทรศัพท์สอบถามได้ที่096 003 9 3 2นะครับ0 9 6 0 0 3 1 9 3 2นะครับ0 9 6 0 0 3 1 9 3 2 นะครับสามารถสมัครได้ตั้งแต่บันนี้จนถึงวันที่24พฤศจิกายนนี้นะครับหลักฐานในการสมัครก็จะมีใบสมัครนะครับไปไปรับได้นะครับที่อบจอเลยนะครับรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมแว่นนะครับจำนวน1ใบไม่จํากัดขนาดแล้วก็สําเนาสูติบัตรหรือว่าสำเนาบาัตรประจําตัวประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านนะครับก็นําไปพาน้องๆไปสมัครได้นะครับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนใช้แววนะครับว่าจะเป็นนางงามในอนาคตนะครับก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันได้กับการสมัครหนูหน้อยนพมาศนะครับประกวดวันที่27พฤศจิกายนนี้ครับใช่ค่ะมีมีรางวัลขวัญใจช่างภาพมีรางวัลขวัญใจบึงการด้วยนะคะแล้วก็แต่ละรางวัลก็มีมงกุฎพร้อมทั้งสายสะพายด้วยอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโหก็ ขับเคี่ยวกันสนุกสนานเลยนะคะคพี่ <ผม S 2> ก็ได้ไปดูอยู่ด้วยนะก็น้องๆก็เก่งมากนะคะเตรียมตัวกันมาดีแล้วก็มีความสามารถพิเศษกันทุกคนเลยค่ะครับผมก็เดี๋ยวรอชมเลยนะฮะในชนี้ช่ปีนี้เลยครับผมแล้วก็ก่อนจาัดก,การวันนี้นะครับทักทายพี่นิวัฒสักหน่อยนะครับค่ะบอกว่าสวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้มาครบทั้งสองนะครับนี่ <c oughs> ใช่ค <c oughs> ่ะ <c oughs> <c oughs> พี่นิวัฒส,สวัสดีพี่นิวัฒด้วยนะคะครับผมตอนนี้ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพี่นิวัฒอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนาวไม่แพ้แพ้ ซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับพินิวัตรก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาทาั้งบ้านไปก่อนนะครับสาหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้น